ผีเสื้อขนาด สามสิบ เซนติเมตร ตัดวงกลมขนาด สี่สิบแปด เซนติเมตร สองชิ้น ยี่สิบแปด เซนติเมตร สองชิ้น เก้า เซนติเมตร สองชิ้น พับครึ่งผ้าตามแนวเฉลียงผ้านะคะ เลือกลายที่ชอบค่ะ ทั้งหมด สี่ชิ้นนะคะ การพับผ้าแนวเฉลียงจะทำให้ปีกผีเสื้อสวยนะคะ เวลาที่เราเย็บ วัสดุในการทำผีเสื้อก็จะมีลูกปัดขนาด สิบ มิล แปด มิล หก มิล ลวดพันก้าน เราจะเริ่มเย็บนะคะ เย็บตามขอบผ้าที่เราพับเรียบร้อยนะคะ โดยให้ระยะห่างประมาณ หนึ่ง นิ้วถึง หนึ่ง นิ้วครึ่งนะคะ จับรอยพับให้สม่ำเสมอนะคะ จะทำให้ปีกผีเสื้อที่เรียบร้อยแล้วสวยงามนะคะเย็บแล้วเราก็จะรูดนะคะ ให้เป็นลักษณะปีกผีเสื้อนะคะ ปีกใหญ่ทั้งหมดสองปีกค่ะปีกที่สองก็ทำเหมือนกับปีกที่หนึ่งนะคะ เย็บแล้วก็รูดนะคะ ปีกด้านล่างจะมีความเล็กกว่าปีกด้านบนนะคะ หรือท่านใดต้องการให้ปีกบนปีกล่างขนาดเท่ากันก็สามารถปรับขนาดของปีกล่างได้นะคะ พับผ้าเป็นแนวเฉียงค่ะหลังจากเย็บเสร็จนะคะ รูดแล้วก็จัดรอยพับของปีกนะคะ ให้เป็นระเบียบแล้วก็ทำการล็อกได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วก็ตัดได้นะคะ เราจะยึดตัวผีเสื้อให้แข็งแรง ให้กลีบของปีกผีเสื้อไม่ขยับด้วยปืนกาวร้อนนะคะ แล้วเราจะใช้ผ้าขนาด เก้า เซนติเมตร เนาโดยรอบของวงกลมที่เราตัดไว้ เรียบร้อยแล้วเราจะรูดนะคะ รูดให้หลวมๆนิดนึงนะคะ จะได้ลักษณะของวงกลม ซึ่งเราจะนำมาติดตรงหน้าแล้วก็ด้านหลังของผีเสื้อนะคะ ได้เป็นลักษณะของวงกลมแล้ว เราจะใช้ สองชิ้นด้านหน้ากับด้านหลังนะคะ เราจะใช้ปืนกาวค่ะ ทากาวเลยนะคะ แล้วก็จะติดด้านหน้าก่อนนะคะ ลวดลายสีสันก็แล้วแต่เห็นสมควรนะคะ เราต้องการสีเดียวกันกับตัวหรือว่าคนละสี ส่วนหนวดผีเสื้อนะคะ เราก็จะใช้ลูกปัด แปดมิลนะคะ ติดปลายลวด ไซส์นี้เป็นลวดขนาดเบอร์ สิบแปด นะคะ พับครึ่ง แล้วเราก็จะติดกาวร้อนยึดไว้ด้านหลังของผีเสื้อค่ะ ปิดทับด้วยผ้าวงกลมที่เราเนาไว้แล้วนะคะ ทากาวแล้วก็ปิดด้านหลังตรงที่หนวดผีเสื้ออยู่นะคะ เรียบร้อยแล้วเราจะมาทำส่วนตัวของผีเสื้อค่ะ เราก็จะร้อยนะคะ ลูกปัดจากลูกที่เล็กที่สุด มาถึงขนาดกลาง แล้วก็ขนาดใหญ่นะคะ โดยตามธรรมชาติแล้วตัวผีเสื้อตรงส่วนหางก็จะมีความเล็กกว่าลำตัวแล้วก็ส่วนหัวนะคะ ร้อยลูกปัดเข้าไปตามความยาวของตัวผีเสื้อค่ะ หลังจากร้อยให้เหมาะสมกับความยาวของผีเสื้อแล้วเราก็จะเย็บได้นะคะ ยึดด้านหลังแล้วก็ตัดได้ค่ะ ก็ถือว่าผีเสื้อขนาด สามสิบ เซนติเมตร เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านใดสนใจศึกษาเพิ่มเติมหรือว่ามีข้อสงสัยติดต่อได้ที่ห้องสมุดประชาชนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ